โอเคครับมาดูที่วันนี้มีอะไรส่งมาให้เรานะครับมีของส่งมาให้เรานะครับนี่ จาหน้าซองหนึ่งเรียบร้อยละ เราก็ดูที่ว่ามีใครส่งอะไรมาให้นะฮะแกะดูหน่อยดิ เขาบอกเป็นของดีมากเลยนะครับจะช่วยให้เราหายจากภูมิแพ้ จะทำให้ผิวพรรณเราดีเลือดลมเดินดีเขาบอกอย่างนั้น แต่ทำไมมันใหญ่เหลือเกินนะพี่น้อง ทำไมมันใหญ่เหลือเกินมันคืออะไร มาดูที่โอ้โหดูครับเห็นทั้งชุดไหมครับว่า มันคืออะไรมันถุงใหญ่ขนาดนี้ แต่ดึงมาก่อนนะ โอ้มีเสาเหล็กอ้าวเป็นอลูมิเนียมด้วยนะครับนะเป็นสแตนเลสวางทิ้งก่อน ว้าวโอ้โห นั่นคืออะไรครับมันคืออะไรดูที่ว่านี่คืออะไร เรามีของส่งมาให้นะครับเป็นชุด เขาบอกว่าอันเนี้ยพี่มาร์กก็ต้องติดใจนั่นแน่ เดี๋ยวเรามาดูที่มันเป็นยังไงบ้าง แพ็คมาอย่างดีเลย ขอแกะหน่อย โอ้โหครับ ดูท่าทางแล้วนี่มันก็อยู่โอ้มีโอ้โหนี่มีโอ้โหกลิ่นหอมฟุ้งมาแต่ไกลเลย นะครับยังไม่ทันไรเลยนะครับมากลิ่นมาก่อนเลยนะครับ อันนี้คือกระโจมนะครับ กระโจมอบสมุนไพร เดี๋ยว มันใหญ่ขนาดนี้แล้ว ไพลบุรี แล้วเราจะทำยังไงวะเนี่ยฮะ คู่มือมันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวดูดิ โอ้จะเป็นอย่างนี้เองนะครับเป็นกระโจม มันก็ไม่น่าจะยากนะ แล้วจะทำยังไงกัน ถ้าเดาว่าน่าจะเป็นการประกอบด้วย เดี๋ยวดูสิผมว่า อันนี้น่าจะต้องมีส่วนที่จะเป็นเสา นะครับ <laughs> นี่โอ้นี่มีเสาตรงนี้ด้วยนี่ น่าจะเสียบตรงนี้แล้วเปล่าวะ มันต้องมีอะไร ครับหลังจากที่เรารื้อนะครับเรียบร้อยแล้ว ได้มาแล้วนะครับมันก็จะเป็นรูปแบบของกระโจม นะครับนะ กระโจมก็ไม่มีอะไรมากมายนะก็เป็นแค่พลาสติกหนา อันนี้ ก็บอกว่าการประกอบมันง่ายมากนะครับก็มีอุปกรณ์ที่อยู่แค่นี้อันนี้จะเป็นถาดรองพื้นนะครับ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ถ้าทำในบ้านก็ใส่หน่อยกันน้ำมันเลอะ แต่ถ้าไม่ใส่ก็ได้นะครับแล้วแต่ที่เราจะสะดวก เทคนิคก็มีอยู่แค่นี้เองครับนี่ก็จะมีเสาตรงนี้ให้นะครับ เราก็แค่เสียบเสาลงไป นะครับ นะ นี้เป็นอุปกรณ์ที่ ผิดทาง แต่นี้เทคนิคมีอยู่ที่ตรงนี้ครับเวลาใส่ต้องนอนใส่ครับถ้าตั้งใส่นี่นะไม่มีทางใส่ได้ต้องนอนครับนอน ผมลองดูแล้วโอ้โหมันก็คือ เราก็เสียบนี้เข้าไปแค่นี้เองนะครับ นะ อันนี้ เราก็ดึงมาเลยนี่ครับหยิบมาเลยหัวนี่ดึงลากมาเลยฟรืดเห็นไหมครับ แล้วก็ดึงมาเกี่ยวตรงนี้นี่ ง่ายๆไม่มีอะไรยากเย็น ดึงมาก็เกี่ยวคล้องไว้เลยครับ เรียบร้อยเสร็จ ได้แล้วครับกระโจม <laughs> นี่คือกระโจมที่เราจะใช้ในการอบสมุนไพรจาก ไพลบุรีนะครับ ก็ มีสรรพคุณตรงนี้ ถ้าเกิดเราใส่เราจะเอาใส่บนถาดก็ได้ก็เบาๆนะครับก็เป็นแค่กระโจมพลาสติก นะครับมีถาดก็เป็นพลาสติกเป็นผ้ายาง นะครับส่วนใหญ่ถ้าเป็นห้องตู้อบซาวน่าเนี่ยจะเป็นทำจากไม้ก็เคลื่อนย้ายลำบาก อันนี้ก็สะดวกตรงที่เคลื่อนย้ายได้ง่ายนะครับ นะสามารถเข้าไปข้างใน สำหรับอบนะครับ มีหน้าต่างนะครับโผล่นะครับอ๋อไม่ได้เลยนะครับ นะเข้าไปอบข้างในเลยนะครับ มีซิปรูดเข้าออก นะครับทีนี้ เอาดูที่ว่าทำอะไรได้บ้างครับก็ นี่ ประโยชน์ของการอบสมุนไพร เพิ่มการไหลเวียนโลหิตเสริมสร้างระบบน้ำเหลืองบำบัดอาการทางเดินหายใจ ช่วยขับล้างสารพิษสารเคมีทางเหงื่อลดภาระการทำงานของไตเสริมสร้างการทำงานของปอดหัวใจตับต่อมไร้ท่อเร่งการเผาผลาญไขมันกระชับสัดส่วน ขับไขมันรูขุมขนลดการอุดตันรูขุมขนตื้นผืนผิวกระชับนิ่มนวลเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลช่วยขับเหงื่อทดแทนการออกกำลังกายบรรเทาอาการหวัดคัดจมูกขับพิษไข้เสื่องซึมบรรเทาอาการปวดเมื่อยคลายกล้ามเนื้อคลายประสาทรักษาสิวอักเสบเรื้อรังฟื้นฟูอัมพฤกษ์อัมพาต ขับล้างพิษยาเสพติดบำรุงประสาทบำรุงกำหนัดเพิ่มสมรรถภาพทางเพศเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายและก็อายุ นะครับวัฒโก นะนั้นเราได้มาแล้วนะผมก็ลองขยับ หาที่เหมาะก็เล่นมุมบ้านนี่นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะอบกันเลยนะครับ นี่อุปกรณ์ที่ให้มาด้วย นี่คือจะเป็นฝาหม้อแล้วจะเป็นท่อที่ สำหรับที่จะเป่าอากาศเข้าไปข้างใน วันนี้รีวิวกันให้แบบสดๆเลยนะครับมีกระทะมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ต่อท่อไปในนี้เลยนะครับ นี่จะเป็นแบบนี้ แล้วโอเคที่สำคัญจะมาด้วยกับสมุนไพร ที่ส่งมาให้นะครับ เป็นห่อห่อ นะครับ1ห่อมี4ซองเล็ก นะครับในซองเล็กใช้ได้ประมาณ3 ถึง 4 ครั้งนะแบ่งใช้ทีละหน่อยนะครับ เทไปใช้น้ำเต็มกันนั้นเลยแล้วก็เป่าอบได้ครั้งหนึ่ง 3-4 คนได้สบายสบาย นะครับอบเสร็จก็ไม่ต้องทิ้งนะถ้าอบบ่อยๆก็ปล่อยไว้งั้นแล้วก็ถึงเวลาก็เสียบปลั๊กนะครับ สมุนไพรก็จะเป็นไอน้ำเข้าไปในนี้นะครับ กลิ่นก็จะหอมนะครับกลิ่นสมุนไพรนี่หอมมากนะครับ นี่คือสิ่งที่เราเตรียมมาให้ ทีนี้ เขาบอกนะทางที่คนผู้ผลิตเนี่ยนะครับทางสมุนไพรบุรีบอกว่า ถ้าเรามีตะข่ามีตะไคร้มีใบมะกรูด มีลูกมะกรูดเราสามารถเอาใส่เสริมเข้าไปได้นะครับนอกเหนือจากนี้ก็สามารถใส่ไม่ได้เลย นะครับก็สามารถทำให้ มีคุณค่าทางสมุนไพรเยอะขึ้น นะครับเดี๋ยวเราจะ ทำการอบกันจริงตอนนี้เราเริ่มประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วใช้เวลาแค่ ประมาณ1 นาที ไม่เกิน5 นาทีดีกว่าครับในการลื้อมาแล้วก็ เวลาเก็บก็เก็บง่ายมากก็ล้มลงนะครับแล้วก็ดึงออก ก็แค่เป็นกระโจม น้ำหนักเบา เสาก็แข็งแรงนะเป็นสแตนเลสไม่เป็นสนิมนะครับก็ งั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่อบอีกทีนะครับก็ อย่างที่เคยรับปากไว้นะว่าจะรีวิว อันนี้บอกซะก่อนนะครับว่าเป็นการรีวิวนี่ผมไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายไม่อะไรคือแค่ต้องการจะส่งเสริมอาชีพ นะเป็นการสนับสนุนภูมิปัญญาชาวบ้าน นะเป็นนวัตกรรมเกี่ยวเรื่อง สมุนไพรบ้านเราเนี่ยเป็นประเทศที่มีอะไรนะสมุนไพร แล้วก็มีอะไรนะ เกี่ยวกับเรื่องแพทย์แผนโบราณนี่เยอะมากฉะนั้นวันนี้ผมได้รีวิวกระโจมอบสมุนไพรในของ อะไรครับนี่ครับไพรบุรีนะครับไพรบุรี นะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับถ้าสนใจนะครับ 879746471 นะครับ โทรติดต่อที่หมายเลขนี้ได้เลยนะครับนะ อุปกรณ์ก็จะมีนะครับที่มากับชุดด้วยจะมีเตาต้มแล้วก็เป่าไอ้น้ำเข้ามาด้านใน เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ผมเข้ามารอบนะไม่เบื่อโซกเลยนี่ผมแค่ออกมาพูดว่าเป็นยังไงบ้างนะนี่เกิดจากเหงื่อที่อยู่ข้างใน ตอนนี้ควันออกมาเห็นไหมครับ เห็นควันโอ้โหอุ่น เข้ามาแล้วนะครับ นะแล้วเดี๋ยวผมจะ เอาละครับ ตอนนี้เราก็อบมาสักระยะหนึ่งนะครับ ก็ออกจากห้อง นี่ครับ โอ้โห เหงื่อเป็นน้ำเลยครับพี่น้อง ผมใช้หัวโผล่มานะเมื่อกี้นี้นะครับ ก็รู้สึกสบายตัวเบาสบาย อากาศข้างในก็นะครับยังมีไอน้ำที่ออกมาตลอดเวลา นะครับ ก็อยากให้พวกเรานะครับนี่นะครับ ไพลบุรี นะครับ ติดต่อตามนี้เลยครับ ราคาปกติที่เอเย่นขายอยู่นะครับ 15,000 บาท นะครับ แต่ถ้าท่านโทรไปแล้วอ้างว่า ทราบจาก Mark Pitbull นะราคาลดพิเศษเหลือ 8,000 บาท งานนี้ไม่ได้คอมมิชชั่นไม่ได้อะไรเลยนะครับ เพียงแค่ต้องการสนับสนุนสินค้าของไทยนะครับ ตอนนี้ก็มีคนส่งออกไปขายที่ต่างประเทศเยอะพอสมควร แล้วก็มีบาง สถานออกกำลังกายบางแห่งนะครับ ก็ใช้ตัวนี้อยู่ ก็มีคนซื้อไปใช้ทำเองที่บ้านนะครับ ก็ราคานะบางทีก็ขาย 14,000 15,000 13,000 แล้วแต่การต่อรองนะครับ แต่ถ้าท่านโทรไปที่หมายเลขที่ผมบอกนี่นะครับ โทรไปเลย 087 974 6471 นะครับนะ แล้วก็ที่ Line ID นะครับ 0913535422 นะครับ แล้วก็บอกว่าชมจาก Mark Pitbull นะครับ ก็จะให้ราคาพิเศษนะเป็นราคาของ แฟนคลับนะครับ แค่ 8,000 บาทเท่านั้นนะครับ เผลอๆถ้าคุยถูกคอนะครับนะพี่เทพนะ แกก็ถูกคอกับผมดีนะแกอาจจะให้พิเศษมากกว่านั้น จัดส่งให้ฟรีด้วยนะที่สำคัญนะครับ อันนี้ผมรับประกันว่า สะดวกสบาย เพราะว่าถ้าเป็นห้อง ที่เป็นซาวน่าไม้เนี่ย โอ้โห มันหนักมันย้ายลำบากนี่เบามากนะขยับเบานะครับ ไม่มีอะไรเป็นแค่พลาสติกหนาครับแข็งแรงนะครับประกอบง่ายใช้เวลาประกอบประมาณ1 นาทีนะครับ มีแค่แยก3ชิ้นส่วนก็คือมีเสา มีตัวโคมแล้วก็มีถาดรองแค่นั้นนะครับ จบแล้วครับ แล้วก็มีหม้อที่มาให้มามีท่อน้ำที่เป่าห้องในมีรูเจาะไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีชุดสมุนไพรส่งมาให้ นะครับ อย่าลืมนะครับ อุดหนุนสินค้าไทยนะครับ เพื่อเป็นนวัตกรรมใหม่ ช่วยสร้างงานสร้างอาชีพครับผม